ตุ๊กตาเป่าลมจุดเช็คอินสุดเก๋
นี่เลย เสืออ้วนกับช้างนะครับเนาะ
มากกว่า 10,000 แบบ
นะครับ
มากกว่าแค่ตุ๊กตาแต่คือแม่เหล็กเรียกลูกค้า
ซุ้มโค้งยีราฟก็มี
มากกว่าของตกแต่งแต่คือตัวเปลี่ยนเกมให้ร้านคุณ
ใจสั่งได้ดู ครับดู
อยากให้หน้าร้านน่ารัก
สวยสวย
อยากให้ลูกค้าแวะถ่ายรูป
สั่งได้นะครับทำได้ทุกแบบนะ
อยากให้เทศกาลนี้ร้านคุณปังไม่แพ้ใคร
ทำได้ทุกแบบเดี๋ยวตามกล้องดู เลยที่ Light Farm ของเรา
อยากให้คนพูดถึงงานของคุณทั้งออนไลน์และออฟไลน์
อันนี้เป็นซุ้มโค้งยีราฟ
ที่นี่เรามีทุกแบบที่คุณคิด
โค้งซุ้มโค้ง
และแบบที่คุณยังไม่คิด หมียักษ์ไดโนเสาร์ลูกเจี๊ยมบรรลุนยักษ์พระจันทร์มาสคอต
ครับเป็นตุ๊กตาเป่าลม
ซุ้มวิ่งซุ้มโค้ง ตุ๊กตาโบกมืองานน่ารักงานอันลันนานวัน
ตุ๊กตาเป่าลมนะครับที่ไลท์ฟาร์ม
งานขำงานราชการ งานเทศกาล
นะ สัญลักษณ์ไลท์ฟาร์มเห็นไหม
อยากได้แบบเฉพาะเราผลิตให้ตามสั่ง สกรีนชื่อร้านโลโก้ข้อความฟรี ขนาดตั้งแต่ 2 เมตรจนถึง 10 เมตร ผลิต 15-20 วัน บางแบบมีของพร้อมส่ง
นี่เลย
จะสู่ทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง
เสืออ้วนกับช้างนะครับ
เพราะลูกค้ามากมาย
โค้งยีราฟก็มี
เริ่มต้นแค่ดูเล่นๆ แต่จบด้วยการสั่ง
ใจสั่งได้ดู
เพราะมันน่ารักเกินต้าน ยิ่งเลื่อนดูยิ่งเลือกยิ่งหลงรัก
นะ สวยสวย สั่งได้นะครับทำได้ทุกแบบนะ
ยิ่งอดไม่ได้ที่จะสั่ง
ทำได้ทุกแบบเดี๋ยวตามกล้องดูเลยที่ไลท์ฟาร์มของเรา
ทักมาเลยตอนนี้ Line @lifefarm111
อันนี้เป็นซุ้มโค้งยีราฟ
0828742665 ส่งรูปสอบถามแบบขอคำแนะนำได้เลย
โค้งซุ้มโค้ง
ทีมงานตอบไวใจดี พร้อมดูแล
เนาะ
ใครเดินผ่านก็อยากเซลฟี่ให้เห็น
นี่ครับเป็นตุ๊กตาเป่าลม
ใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแด
ตุ๊กตาเป่าลมนะครับที่ไลท์ฟาร์ม นะ
ง
สัญลักษณ์ไลท์ฟาร์มเห็นไหม
ใช้หมวกแดงไล่ฟาร์มของมันต้องมี ออกแบบฟรีโลโก้ฟรีส่งฟรีทันที อยากได้อะไรบอกมาเลยพี่ของดีฟังดีทั่วไทยใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแด
นี่เลย เสืออ้วนกับช้างนะครับเนาะ
ง มาสคอตตุ๊กตาดมเป็นบอลลูน
นะครับ ซุ้มโค้งยีราฟก็มี
จัดเทศกาลไหนหรือจัดแคมเปญคุ้ม
สนใจสั่งได้
ใช้หมวกแดงรับหาของแค่บอกเรามา
ลองดูเลย
ครบจบในที่เดียวไม่มีเวลาช้าทักมาเลยทักมาเลยใช้หมวกแดงใช้หมวกแดงใช้หมวกแด
สวยสวย สั่งได้นะครับทำได้ทุกแบบนะ ทำได้ทุกแบบเดี๋ยวตามกล้องดูเลยที่ไลท์ฟาร์มของเรา
ง
อันนี้เป็นซุ้มโค้งยีราฟ ซุ้มโค้งซุ้มโค้ง นะ ต่างเนาะนี่ครับเป็นตุ๊กตาเป่าลม ตุ๊กตาเป่าลมนะครับที่ไลท์ฟาร์ม นะสัญลักษณ์ไลท์ฟาร์มเห็นไหม นี่เลย เสืออ้วนกับช้างนะครับเนาะ นะครับ ซุ้มโค้งยีราฟก็มี